สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ผมใช้คำว่าเยอะมากๆเลยแล้วกัน คือเตรียมรูปมาเยอะมาก เพราะว่ามันเก็บกดมาตั้งแต่เมื่อวานไงนะครับ แล้วเมื่อวานหุ้นไทยก็ ลงได้กระหน่ำจริงๆนะฮะ ลงได้ 20 กว่าจุดนะครับ มันมากนะครับ แต่ข้อดีก็คือที่เห็นเมื่อวานหุ้นไทยลงเนี่ย ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันเป็นหุ้นกลางกับหุ้นเล็กนะครับ หุ้นใหญ่ก็มีลงบ้างแหละ แต่ว่าดูแล้วหุ้นกลางกับหุ้นเล็กนี่โดนเช็คบิลกันระนาวเลยนะครับ พอไปดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเห็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขของประเภทของนักลงทุนซื้อขายเมื่อวานเนี่ย ก็เดาไม่ผิดนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยการที่หุ้นกลางหุ้นเล็กโดนเช็คบิลเนี่ยมันเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมาจากเรื่องของการเช็คบิลผ่าน block trade นะเพราะว่าการลงแบบนั้นคือผิดปกติ การลงแบบว่า ตูมเดียวตูมๆแล้วก็มามีไม้ใหญ่ๆ ไม้ที่แบบเหมือนโดนบังคับให้ต้องขายตามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เมื่อวานในหุ้นหลายๆตัว อาจจะมีหลายหุ้นที่มันมีการไล่กลับบ้าง เพราะว่าราคาหุ้นมันลงมาเร็วเกินไปเขาก็มีการไล่กลับ แต่สถานการณ์เป็นแบบนี้มันดูแล้ว ยังคงเป็นความเสี่ยงต่อตลาด แต่โดยรวมๆผมกลับไม่ได้ดูว่าตลาดน่ากลัวอะไรนะครับ คือกราฟอะไม่สวยแน่ๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ กราฟไม่สวย แล้วก็ควรต้องลงก่อนนั่นแหละไม่ผิดอะไร แต่พอไปดูโครงสร้างของหุ้นที่ลงแล้วไม่ได้น่ากลัว สุดท้ายก็ยังเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกนะครับ ถ้าใครบอกว่างานเลี้ยงเลิกแล้วนะก็แล้วแต่มุมมองนะครับ เรามีมุมมองแตกต่างกันได้นะครับ ใครบอกว่างานเลี้ยงเลิกแล้วอาจจะลดน้ำหนักตัวเองแล้วก็เลิกไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ผิดอะไรนะครับ แต่ใน ความคิดผมเนี่ยผมประเมินว่า อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าการลงเนี่ยหลายๆหุ้นหลายๆตัวมันเป็นโอกาสที่รออยู่นะครับ เพราะในมิติของปีนี้เนี่ยมันยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราอย่าไปมองอะไรที่ช็อตสั้นๆน่ะเราต้องกล้าที่จะมองการกลุ่มธนาคารหลายๆตัวก็ลงมาเพื่อดูเหมือนอยากจะให้เราเข้าไปซื้อมากกว่านะครับ ไม่ได้เห็นกลิ่นอะไรกลุ่มการเงินก็ธรรมดา อาจจะลงหนักหน่อยนะครับ แต่มันดูไม่ได้โหดมากอะนะครับ คือหลายตัวมันอาจจะมีแค่บางตัวที่มันมีปัญหาแต่หลายตัวมันโอเคมากนะครับ กลุ่มเดินเรือ ซึ่งคุยกันเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเมื่อวานก็ขึ้นเรียกได้ว่า ขึ้นให้หลายๆคนในตลาดอิจฉานะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มสายปิโตรเคมีเล็กๆนะกลุ่มขายพวกสารเคมีปิโตรเคมีภัณฑ์นะที่ผมเคยพูดเรื่อยๆนะครับหุ้นใกล้ๆบาทหนึ่งอ่ะ เมื่อวานก็ยังขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพของการแนะนำการลงทุน ในส่วนของผมเนี่ยปัญหามันก็คงมีแหละแต่ว่ามันมีน้อยนะครับก็หวังไปอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยังไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากมายนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเข้าราวนะเข้ารกเข้าพงนะครับมาดูกันที่เรื่องแรกครับว่าตอนนี้โลกเขากลัวอะไรกันอยู่นะครับถ้าจะต้องกลัวอะไรนะตอนนี้นะครับมีแค่เรื่องเดียวครับที่ตลาดกำลังกลัวอยู่นะครับ เรื่องเดียวครับไม่มีเรื่องอื่นไม่มากกว่านี้ละก็คือ real rate นะฮะซึ่งรูปนี้ผมก็เคยฉายให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมว่า ตลาดเขากำลังมองเรื่องนี้แล้วนะว่า real rate มันกำลังพุ่งนะครับทำไม real rate พุ่งครับ real rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเกิดจากการที่เอาอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหักออกด้วยเงินเฟ้อเราจะเห็นได้ว่าที่ real interest rate พุ่งเนี่ยก็เพราะว่าตัว bond yield 10 ปีเนี่ยนะฮะ มันปรับเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยตัว break even inflation หรือเอาอาจจะเป็น forward inflation expectation นะตัว 10 ปีเนี่ยมันกำลังปรับลดลงครับเงินเฟ้อที่คาดการณ์การคาดการณ์เงินเฟ้อลดลงแต่ว่าตัว bond yield มันพุ่งขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ real interest rate เนี่ย มันดีดตัวนะครับทีนี้เนี่ย US ดอลลาร์โดนกดลงนะ อันนี้คีย์อีกอันหนึ่งนะครับ US ดอลลาร์โดนกดลงนะครับจับตาให้ดีนะฮะ ถ้าใครดูเป็นกราฟลายเนี่ยก็จะรู้ว่ามันหลุด neckline ละ มันหลุด neckline แบบนี้คือไม่ดีนะฮะ หลุด neckline แบบนี้คือควรต้องลงต่อนะครับ ถ้าลงต่อก็แปลว่า asset class ทั่วโลกก็ยังมีลุ้นที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่กดดันก็คือตัว real interest rate อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงปรับเพิ่มขึ้นแล้วทำไมหุ้นต้องลงด้วย คืออาจจะเป็นไปได้ครับว่าการที่bond yield พุ่งขึ้นนะครับแล้ว real interest rate ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย มันกระทบกับ asset class หลาย ๆ อย่างนะครับที่เป็นไว้สำหรับชดเชยเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อแรง ๆ จริงเนี่ย real rate มันจะต้องติดลบนะ real rate ต้องติดลบนะฮะติดลบหนักนะมันก็จะหนุนทำให้หุ้นขึ้นasset class ต่างๆขึ้น แต่พอ real rate พุ่งขึ้นแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเงินเฟ้อไม่มาว่ะแต่ดอกเบี้ยมากลายเป็นเรื่องที่ทุกคนกลัว เพราะว่าการที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันหมายความถึงต้นทุนทางด้านการเงินของบรรดาบริษัทเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่2เนี่ยก็คือการประเมินมูลค่าพื้นฐานของกิจการเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของ อัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยโดยโครงสร้างของมันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องดอกเบี้ยอยู่ข้างใน ถ้าดอกเบี้ยระยะยาวปรับเพิ่มขึ้น อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังมันก็จะสูงขึ้น มันก็จะนำมาซึ่งต้นทุนทางด้านการเงินที่สูงขึ้นนะเวลาเราจะคิดลดกลับมาครับ ถ้าใครได้เคยเรียนพวก จริงๆแล้วมันเป็นวิชาตั้งแต่สมัยม.ปลายในยุคนี้นะเด็กทุกคนก็ได้เรียนหมดทั้งในเศรษฐศาสตร์ใครได้เรียนเรื่องเศรษใครได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาใครได้เรียนเรื่องการเงินมาแม้กระทั่งเรียนวิศวะก็ยังมีเรื่องนี้เลยก็คือวิศวกรรมการเงินคือทุกคนได้เรียนกันหมดอะครับหรือเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมใครได้เคยเรียนก็มันจะทรงนี้ก็คือว่าการคิดลดค่าเงินกลับมาเนี่ยมันจะถูกหารด้วยอัตราดอกเบี้ยที่คาดหวังใช่ป่ะดังนั้นอัตราดอกเบี้ยที่คาดหวังมันเป็นตัวส่วน นะครับตัวส่วนเมื่อตัวส่วนมันใหญ่ขึ้น มูลค่าของกิจการนะฮะจะคิดลดจากกระแสเงินสดหรือจะคิดลดจากปันผลกลับคืนมาเนี่ยมันก็จะต้องต่ำลงนะครับอันนี้คือปัจจัยที่เขากลัวกันว่าเฮ้ย เงินเฟ้อมันไม่ยังมันลดความร้อนแรงแต่อีกที่ไม่ยอมลดความร้อนแรงเลยก็คือดอกเบี้ยและถ้าดอกเบี้ยยังพุ่งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งต้นทุนด้านการเงินของกิจการอันนี้ข้อที่1และนั่นจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการประเมินมูลค่าพื้นฐานมูลค่าพื้นฐานของราคาหุ้นมันควรจะต้องปรับลดลงสิเพราะว่าการคิดลดเนี่ยมันมีมูลค่าที่ต่ำลงนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุครับที่ทำให้เกิดการสั่นไหวในตลาดหุ้นช่วงนี้ตลาดหุ้นส่วนใหญ่แล้วเขาก็เลย drop กันลงมาเป็นเหตุให้เกิดการ take การขายทำกำไรหรือภาษาที่เขาใช้กันในตอนนี้ก็คือ sell off sell off นะแต่ถามว่าน่ากลัวไหมผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันยังดูไม่ได้ ล้อไปในทางเดียวกันเท่าไหร่นักแม้กระทั่งกับทอง แม้กระทั่งกับทอง real rate ถ้า real rate ขึ้นทองควรต้องลงเยอะนะครับมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันเยอะนะ กับทองก็ลบกันแค่ประมาณ 0.37 อะนะฮะก็ 37% นะครับ สรุปแล้วสิ่งที่โลกใบนี้กลัวอยู่นะครับปัจจัยเดียวที่ตลาดกลัวอยู่เนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงที่มันพุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะกดดันตลาดครับแต่ถ้าดูในแง่สถิติแล้วไม่ได้เยอะมาก ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นแค่การหาเหตุ ให้มีการขาย เท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับช่วงนี้ตลาดมันก็ลงแหละนะครับไม่ได้เถียงว่าจะไม่ลงนะครับแต่มันเป็นการลงที่ดูแล้วยังไม่ได้เจอ factor ลบจริงๆยังไม่ได้เกิดเจอจุดเปลี่ยนจริงๆหรือเจอสิ่งที่เราน่ากังวลจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนแค่ปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับถ้าจะน่ากลัวผมยกตัวอย่างเช่นสมัยปี 2019 สมัยปี 2019 ตอนที่หุ้นขึ้นมาเยอะๆแล้วอยู่ดีมันกำเนิดจุดปัจจัยลบเรื่องนี้ก็คือการที่ทรัมป์บอกว่าจะลุยกับจีน ไม่คุยละ ล่มนะการคุย trade talk ล่มจะกลับมา fighting กับจีนนู่นนั่นนี่เนี่ยนะฮะ อันนี้นั่นแหละแล้วทำให้ตลาดเริ่มคว่ำเนี่ยนะครับนี่คือปัจจัยลบมันต้องเห็นภาพเป็นมิติแบบนั้นไงคือ มันคือเกิดสิ่งที่เรียกได้ว่าใช่อ่ะนะครับแต่ณปัจจุบันมันมี แต่บรรยากาศความกลัวว่ากลัวจะแตกพอมีอะไรกำเนิดขึ้นนิดนึงอ่ะก็กลัวก็ take อาจจะปรากฏว่าพอขายไปแล้วเจ้ามือเขายังไม่เลิกนี่มันก็ขึ้นต่อนะครับดังนั้นถ้าเราจะกังวลอะไรจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ว่าจะต้องรอข่าวนะผมก็พยายามที่จะระมัดระวังแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแต่มันต้องเป็นปัจจัยที่ทำให้สิ่งที่เชื่อมันเปลี่ยนนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้เป็นภาวะที่น่ากลัวอะไรมากนะครับแต่ถ้าท่านใดบอกว่าน่ากลัวก็เราก็ท่านก็ลดน้ำหนักไปแต่ถ้าเป็นผมว่า อาจจะลดบ้างเล็กน้อยอาจจะตัดตัวที่เราคิดว่าต้องตัดขาดทุนละอ่อนแอแล้ววันนี้ผมก็จะตัดออกไปไม่ดื้อผมก็ไม่ได้สายดื้อหรอกก็ต้องตัดบางตัวออกไปบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปออกรายการหลายๆรายการละนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้มีความสุขกับการลงทุนปรับพอร์ตดีๆนะครับสถานการณ์มันยังไม่ได้เลวร้ายมากหรอกเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันน่าอึดอัดก็ค่อยๆปรับแก้กันไปนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ